อะลัยกุมสวัสดีค่ะ หนูชื่อมาเรียมเซ็งและนะคะ ก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวก็คือยังไม่ถึงขนาดว่าประจำตัว แต่ว่าตั้งครรภ์ได้1 เดือน คุณหมอบอกว่ามีเบาหวานเกือบจะ200แล้วก็ได้มาเจอกาแฟตัวนี้แล้วก็ได้กินกาแฟไปตั้งแต่ท้องเดือนแรกจนถึงคลอด แล้วก็มีพี่ๆหลายคนเขาบอกว่าจะลองดูว่าเราดื่มกาแฟตอนที่เราตั้งครรภ์กับเราคลอดออกมาแล้วมันมีความต่างยังไง ถึงทีนี้แข็งแรงค่ะ ลูกสุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็หลังคลอดตัวก็น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นลงมาเป็นปกติค่ะ ไม่มีขึ้นน้ำหนักอะไรไม่มีเลยค่ะ คือจะบอกว่ากาแฟตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ แล้วก็กาแฟที่ดื่มแล้วก็จะเป็นเอสเต้กับริสไทม์นะคะซะส่วนใหญ่ ไทยเอสนี้ ไทยเอสเป็นตัวที่ กินเบาหวานมีโรคความดันเบาหวานแล้วก็มีแบบอย่างเช่นที่เราเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายได้เร็วกว่าค่ะ แต่ว่าเอสเต้นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ กินจากที่ว่าเราถ่ายเนอะวันอาทิตย์หนึ่งนั้น 2-3 วันกว่าจะได้ถ่าย แต่พอกินเอสเต้เข้าไปมันทำให้เราถ่ายทุกวันเลยค่ะ ก็ดีเหมือนกันมีข้อดีของแต่ละแบบเลยค่ะ เพราะว่าริสไทม์นี่สมมุติเหมือนเราทำงานเรายืนอยู่นานๆอย่างเงี้ยค่ะ ปกติจะชอบปวดเข่า มันไม่ถึงขนาดว่าปวดเข่าแต่ว่ามันปวดตรงนี้อ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนตัวใหญ่แล้วเราตั้งครรภ์ด้วย แล้วมันจะชอบปวด ในข้อเข่า แต่พอกินริสไทม์เข้าไปมีความรู้สึกว่าช่วยเรื่องข้อได้ดีมากเลยค่ะ ช่วยเรื่องข้อได้ดีมาก แล้วก็จะบอกว่ามีพี่คนนึงเขาขอ request มาว่าอยากดูจากที่เราดื่มกาแฟมาตั้งแต่เดือนแรกจนถึงคลอด แล้วก็เด็กเป็นยังไงมั่ง เด็กเป็นยังไงมั่ง แล้วก็ณตอนนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สีกาแฟเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมอบาย หนูกินกาแฟตั้งแต่เดือนแรกจนถึงคลอด น้ำหนักหนูก็เป็นแบบนี้ ตัวหนูก็เป็นแบบนี้ ณ ตอนนี้หนู3 เดือนกว่า เหมือนเด็กไม่น่าเชื่อเลย เหมือนเด็กอายุ5 เดือน6 เดือนนะคะ แต่ตอนเนี้ยหนูอายุแค่3 เดือนกว่าๆเอง วันที่28ถึงจะเข้า4 เดือนค่ะ เนี่ยค่ะ สีกาแฟเลยค่ะ กินกาแฟตั้งแต่เดือนแรกมีคนเขาขอว่าอยากดูน้องว่าตัวน้องนี่เป็นยังไงตั้งแต่คลอดออกมานี่เป็นยังไง แต่คลอดออกมาน้ำหนักก็ 3,680 กรัมค่ะ ก็เกือบ 3,700 แต่หมอตีว่าให้ไป 3,700 เลยละกัน เพราะว่าน้องอะตัวแข็งแรง แข็งกระด้าน ขนาด3 เดือนกว่าๆนี้ตัวยังแค่นี้เลยค่ะ สมบูรณ์กินกาแฟฉลาด แข็งแรง สีก็กาแฟด้วยนะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หนูกินกาแฟตั้งแต่เดือนแรกเลยใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ เพราะว่าเราตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เด็กณตอนนี้ก็คือถ้าตั้งครรภ์มันจะเกิดอาการเบาหวานซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เบาหวานจะเป็นเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่คนนั้นได้เห็น เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
โอเค
โอเค